สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนคำสรรพนามกันนะคะ คำสรรพนามเป็นคำที่ใช้แทนคำนามนะคะ เพื่อว่าจะไม่ต้องกล่าวคำนามนั้นซ้ำๆอีก คำสรรพนามจะมีทั้งคำแทนผู้พูด ผู้ฟัง ผู้ที่กล่าวถึง ซึ่งจะหมายถึงบุคคลนะคะ หรือจะเป็นคำที่แทนสัตว์สิ่งของก็ได้ค่ะ คำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด เช่น ฉัน ผม นะคะ คำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด ที่เป็นพระภิกษุสงฆ์นะคะ ใช้คำว่าอาตมา คำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด เราซึ่งแทนจำนวนบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไปค่ะ ตัวอย่างการใช้คำสรรพนามในประโยค เช่น คุณอาถ่ายรูปให้ผมตอนไปเที่ยวทะเล คำว่าผมเป็นสรรพนามที่ใช้แทนตัวผู้พูดนะคะ ต่อไปเป็นสรรพนามที่ใช้แทนตัวผู้ฟัง เช่นคำว่าคุณ คำว่าเธอนะคะ เด็กๆมาดูตัวอย่างคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟังนะคะ ดังเช่นประโยค คุณชอบเล่นกีฬาอะไรครับ ในประโยคนี้มีคำสรรพนามที่ใช้แทนตัวผู้ที่พูดด้วยนะคะ ก็คือผู้ฟัง คือคำว่าคุณนะคะ ต่อไปนะคะ คำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ที่กล่าวถึง คือไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นนะคะ เช่นคำว่าท่าน คำว่าเขานะคะ เอาล่ะทีนี้นะคะ เด็กๆมาดูตัวอย่างคำสรรพนามที่ใช้แทนสัตว์ที่กล่าวถึงกันบ้างนะคะ ดังประโยค ฉันมีแมวตัวหนึ่งมันฉลาด และจับหนูได้เก่งมากชื่อเจ้าเหมียว คำว่ามันในที่นี้นะคะ แทนคำว่าแมว ก็คือคำสรรพนามที่แทนแมวที่กล่าวถึงนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะ เราจะมาดูรายละเอียดของสรรพนามชนิดต่างๆกันบ้างนะคะ ชนิดของสรรพนามนะคะ มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดชนิดด้วยกัน หนึ่ง ก็คือบุรุษสรรพนาม สอง สรรพนามชี้ระยะ สาม สรรพนามที่เป็นคำถาม สี่ สรรพนามบอกความไม่เจาะจง ห้า สรรพนามบอกความชี้ซ้ำ หก สรรพนามเชื่อมประโยค เจ็ด สรรพนามที่เน้นตามความรู้สึกของผู้พูด คราวนี้เราจะเรียนรายละเอียดของแต่ละข้อกันค่ะ หนึ่ง บุรุษสรรพนามค่ะ บุรุษสรรพนามเราก็จะแยกเป็นคำสรรพนามบุรุษที่หนึ่งที่ใช้แทนผู้พูด เช่นคำว่าข้า ข้าพเจ้า ฉัน ดิฉัน หรือคำว่าผมค่ะ ตัวอย่างการใช้คำสรรพนามบุรุษที่หนึ่งนะคะ ฉันชอบอ่านหนังสือในห้องสมุด คำว่าฉันเป็นสรรพนามที่ใช้แทนตัวผู้พูดนะคะ คำสรรพนามบุรุษที่สองเป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟัง เช่นคำว่าเธอ คำว่าท่าน ตัวอย่างคำสรรพนามบุรุษที่สอง เช่นประโยค วันนี้เธอขายของไหม คำว่าเธอใช้แทนชื่อของคนที่เรากำลังพูดด้วยนะคะ คำสรรพนามบุรุษที่สามใช้เรียกแทนผู้ที่เรากล่าวถึง ตัวอย่างคำสรรพนามบุรุษที่สามที่ใช้ในประโยค เช่น พอใจไม่สบาย เขาจึงไม่ได้ไปโรงเรียน คำว่าเขาเป็นคำสรรพนามบุรุษที่สามนะคะ ใช้เอ่ยถึงแทนชื่อของพอใจค่ะ ทีนี้มาดูประเภทของคำสรรพนามข้อที่สองนะคะ คือคำสรรพนามชี้ระยะ เป็นสรรพนามที่กำหนดให้เรารู้ว่าสิ่งที่กล่าวถึงนั้นอยู่ในระยะใกล้ไกลเพียงใด ดังเช่นคำว่านี่จะใช้กับสิ่งที่อยู่ใกล้ที่สุด นั่นใช้กับสิ่งที่อยู่ห่างออกไป ตัวอย่างคำสรรพนามชี้ระยะในประโยคนะคะ นี่รถจักรยานของเธอ ก็หมายถึงว่ารถจักรยานอยู่ใกล้ๆนะคะ หรือประโยคที่ว่านั่นเป็นหนังสือที่ได้รับรางวัลปีนี้ คำว่านั่นคือห่างออกไปค่ะ ประเภทที่สามคำสรรพนามคำถาม จะใช้แทนคำนามที่ผู้ถามต้องการคำตอบค่ะ ตัวอย่างคำสรรพนามคำถามในประโยคแรก เธอชอบอันไหน คำว่าอันไหน ผู้ถามต้องการคำตอบนะคะ หรือประโยคที่สอง คุณเลือกสิ่งใดในห้องนี้ สิ่งใดเป็นตัวที่ระบุว่าผู้ถามต้องการคำตอบเช่นกันค่ะ ประเภทที่สี่ คำสรรพนามบอกความไม่เจาะจง ใช้แทนคำนามที่กล่าวถึง โดยไม่ต้องการคำตอบค่ะ ตัวอย่างคำสรรพนามบอกความไม่เจาะจงค่ะ ประโยคแรก ฉันไม่เห็นใครขยันอย่างเขา ใคร เป็นคำสรรพนามบอกความไม่เจาะจง หรือประโยคที่ว่า รู้สิ่งใดหรือจะสู้รู้วิชา คำว่าสิ่งใดเป็นคำสรรพนามบอกความไม่เจาะจงค่ะ ต่อไปนะคะ ประเภทที่ห้า คำสรรพนามบอกความชี้ซ้ำ ใช้แทนคำนามที่อยู่ข้างหน้า และเมื่อต้องการกล่าวซ้ำอีก โดยไม่ต้องกล่าวคำนามนั้นอีกครั้ง ได้แก่คำว่าบ้าง ต่าง เป็นต้นค่ะ มาดูตัวอย่างคำสรรพนามบอกความชี้ซ้ำนะคะ เช่นประโยคที่ว่า ประชาชนต่างไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งผู้แทนราษฎร คำว่าต่างเป็นคำสรรพนามบอกความชี้ซ้ำนะคะ ประเภทที่หก คำสรรพนามเชื่อมประโยค จะใช้แทนคำนามที่อยู่ข้างหน้าและเมื่อต้องการกล่าวซ้ำ ซึ่งทำหน้าที่เชื่อมประโยคสองประโยคเข้าด้วยกัน ได้แก่ที่ซึ่งอันผู้ค่ะ ตัวอย่างคำสรรพนามเชื่อมประโยค เช่น คนที่เดินมาเป็นน้องฉัน คำว่าที่จะใช้แทนน้องของฉันนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นคำสรรพนามประเภทสุดท้าย คือประเภทที่เจ็ดที่เน้นความรู้สึกของผู้พูดนะคะ จะใช้หลังคำนามเพื่อบอกความรู้สึกของผู้พูด ที่มีต่อบุคคลที่กล่าวถึงเช่น คุณพ่อท่านเป็นคนอารมณ์ดี ประโยคนี้แสดงความรู้สึกยกย่องคุณพ่อนะคะ หรือประโยคที่ว่า คุณทิพย์เธอเป็นคนอย่างนี้แหละ ประโยคนี้บอกความรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาว่าคุณทิพย์เป็นคนแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะเด็กๆเรียนคำสรรพนามมาครบแล้วนะคะ เนื้อหาอาจจะมากบ้างแต่ครูคิดว่าถ้าเด็กๆหมั่นไปทบทวนอีกครั้งนะคะ หรือพยายามทำความเข้าใจนะคะ ก็ไม่ยากเกินความสามารถนะคะ ขอให้โชคดีในการทำแบบทดสอบนะคะ สวัสดีค่ะ